พี่เวไป
อำนาจ
carry เลยเดี๋ยวผมป่าเอง
อ่ะถ้าป่าไก่พี่ด่าเลยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
พี่ว่าเซฟเป็นต๋องอินเตอร์เฮ้ยเรียกว่าเซฟอินเตอร์ไป
เพราะว่า ล้างไม่ดีอะมั้งพี่วี
เฮ้ยป่าไม่ยอมเติมป่าไม่ยอมเติมป่าไก่ป่ากุ๊กกุ๊ก
มายิง มันยิงเร็วอ่ะ
ป่าไม่เติมเลนเลย
เออป่าไม่เติมเลยป่ากุ๊กว่า อะไรอะอะไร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 อะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ วายป่าทำไรอะกูบังให้ บังไม่ทันว่าป่ากุ๊กเกิน เอ้าเซฟโดนวายเซฟกาก
พี่โดนทูเองไงอะ
ไอเซฟโดนตูเลน solo queue คนดูเดี๋ยวเจอกูเฮ้ย เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวมึงเจอกู มึงอะมึงด่าเขาหรือมึงด่ากูเนี่ยเหมือนด่ากูเลย โอ้ยเหี้ยแม่งยังโดน
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ไอเซฟมั่วไอเหี้ย เป็นต๋องอินเตอร์หรือเปล่าเราอะ
ไม่ได้ไปต่ออินเตอร์แต่ว่าผมต้องกดสเกลไงเพราะว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เพิ่มเนี่ย ผมอ่านการเคลื่อนไหวหมดแหละ
พี่ว่าเซฟเป็นต๋อง
เพราะว่า
เหรอ
อินเตอร์เฮ้ยเรียกว่าเซฟอินเตอร์ไป เรียกว่าเซฟอินเตอร์
มันจะเล่นเป็นเซฟอินเตอร์ใช่ป่ะ
เออเซฟอินเตอร์
ไอ้เซฟอินเตอร์อะ
เซฟอินเตอร์
เอาไว้เจอพวกไอ้แค่
เซฟอินเตอร์
พวก
เซฟอินเตอร์
ทีวีอะขยับมั้ง
เซฟอินเตอร์
คุณเป็นฝ่ายเลือก
ไอวีขยะว่ะ
มันบอกว่าอะไรนะ
บอกพี่วีอะขยะ
ฮะเซฟพูดว่าอะไรนะเซฟอินเตอร์
ก็พี่เบียร์แค่ สติไม่ดีเองอ่ะมีสติแล้วก็ต้องดูคนตรงข้ามไง
ก่อนที่เซฟจะเล่นเซฟทำไมไม่พูดก่อนนะเวลาเข้ามาแล้วค่อยแซบอ่ะเดี๋ยวจบเกมเราเตะมันออกดีกว่าอดเล่น
เป็นฝ่ายเลือก
ไอ้เหี้ยโคตรห่า
เซฟต้องพูดว่าผมยอมรับว่าผมคือเซฟอินเตอร์พูดสิ
ยอมรับว่าคือเซฟอินเตอร์
ผมอ่อนกว่าพี่ต๋องอินเตอร์พูดดิ
อ๋อ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมอ่อนกว่าพี่ต๋องอินเตอร์
ผมอ่อนอย่างขี้เลยครับผม
โอเค
อ่อนอย่างที่
บอกก่อนผมคือขี้ครับ
คือขี้ครับ
ผมคือขี้หมา
คือขี้หมา ล้างไม่ดีอะมั้งพี่วี
ล้างไม่ดี
พูดแก๊งล็อกเก็ตเลยล้างไม่ดีอีกแล้ว
ก็อันนั้นคำพูดโทนี่เฉยๆ
ไอ้เหี้ยอย่างรั่ว
ขอบคุณน้องเจนนี่ที่แชร์ด้วยนะครับน้องนนท์ซาวเป็นได้แค่นี้ด้วยอีก5แชร์จะ200แชร์ครับเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะครับว่าโจ๊กเกอร์มันเล่นยังไงนะครับน้องเซฟสุดอ่อนน้องเซฟอินเตอร์
ก็ ลองได้แล้วอ่ะก็ เนี่ย แกก็บอกว่าเทลอ่ะ ก็ ถ้าเทลยิ งสโตนอ่ะ
เทลฟิกเทลฟิก
ต้องถอยมาก่อนไงถึงจะหาที่สวนกลับไง
ไม่ถอยอ่ะคนจริงเขาไม่ถอยหรอกเซฟ มีแต่คนอ่อนเท่านั้นแหละที่ถอยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เสียงเกมเบาไปดังไปไหมคุณวสันต์ก้องสวัสดีครับ
First blood ครับน้อง ไหน เป็นคน up stack หนึ่งใช่ครับผมอ่านผิด
แต่ skill หนึ่งแม่งก็เบาเกินไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์เนี่ย
ผมอ่านผิด
โอ้ยเหี้ยโคตรเบาอะเบาเกิน
ตี ตีธรรมดาก่อนแล้วก็พอครบ10 stack แล้วก็กด skill หนึ่งทีเดียวเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ่อนเซฟที่โหลอ่ะไม่ต้องพูดเลยพี่แบบโหดกว่า อ๋อกูรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกดตีธรรมดาก่อนแล้วกดหนึ่งเลยมันจะได้ยิง อ้าวมันก็ชาร์จอยู่ดีอ่ะ
ก็แค่นี้แหละพี่เมย์ ไม่ได้ใช้หรอกมายิง
เฮ้ยป่าไม่ยอมเติมป่าไม่ยอมเติมป่าไก่ป่ากุ๊กกุ๊ก
มันยิงเร็วอ่ะ
ป่าไม่เติมเลนเลย
เออป่าไม่เติมเลยป่ากุ๊กว่า อะไรอะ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 ไรอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ วายป่าทำไรอะกูบังให้ บังไม่ทันว่าป่ากุ๊กเกิน โอ้ยอีเหี้ย
ป่ารอพี่เมย์ขี้กลัวพี่เมย์เล่นกลัวไงแล้วเชฟ
เฮ้ยมึงอย่าขี้กลัวดิ ขี้กลัววะ
เออเซฟขี้กลัว
นี่แหละขี้กลัวแหละ
พี่ยิงจนท้ออ่ะพี่เหนื่อยว่ะพี่เหนื่อยว่ะเซฟเซฟไหวปะเนี่ยฮะ
เนี่ยก็
เซฟไหวปะ
ไหวแต่ว่าพี่เมย์นั่นแหละพี่เมย์นั่นแหละ
พี่อมตะจ้า
ถอยออกมาแล้วทีนี้ก็
ไอ้เหี้ยกูพูดจริงนะ
กลัวไง
จนวันนี้กูยังงงกับ stack โจ๊กเกอร์เลยไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงกูถึงจะยิงจรวดออกทันทีวะไอ้เหี้ย
เออไอ้นี่สอนเอฟอินเตอร์
คือพี่เมย์ต้อง ตีธรรมดาก่อนอ่ะ ใช้ skill หนึ่งอ่ะไปมันจะครบ10 stack อ่ะ ก็
ไปเลยจ้า
จะวด
เฮ้ยเซฟอินเตอร์ไม่มาเอามังกรหรอ
เอ้ยเพชรอินเตอร์เอ้ยเอาเลยเพชรอินเตอร์เพชรอินเตอร์เพชรอินเตอร์ฆ่ามันดิเพชรอินเตอร์เอ้าไอ้เหี้ยกูเดินมาไหมวะเนี่ย
เซฟอินเตอร์ไม่เอามังกรเลย
เพชรอินเตอร์เพชรอินเตอร์เทลเพชรอินเตอร์
เอาคืนไปหน่อย
โอ้ลาดหมดอ่ะลาดโคตรลาดอ่ะเพชรอินเตอร์ เพชรอินเตอร์เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรนะไอ้เซฟอินเตอร์เออ เฮ้ยเซฟอินเตอร์ไม่เอา เซฟอินเตอร์เอามึงไม่บวกละเลือดเต็มมาเฮ้ยเดี๋ยวเจอกูเฮ้ยมันปากแซบ ไอ้เซฟพิมพ์เองเหรอ
เซฟอินเตอร์จัดการ
มึงดูดิมันพิมพ์ไอ้ลิ้น
เฮีย
อย่างเฮียเปิดงานให้พวกกูด้วยไอ้เซฟอินเตอร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เตอร์แม่งของจริงว่ะ
ร้านมังกรเรียบร้อยอ่ะ
ใครร้านมังกรวะ
ร้านมังกรเองแหละ
โอ้โหสุดยอดเลยเก่งมากเลยไม่เคยเห็นใครล้านมังกรได้ก่อน
ใช่เหรอ
บนโลกใบนี้
เพราะว่า มือมันตึงเฉยๆอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไป
เชีย
ดูดิพี่ฆ่า2ตัวแล้ว
แล้ว creep กำลังถูกส่งออกไป
เซฟเล่นเมื่อกี้เซฟฆ่าใครไม่ได้เลยเซฟโคตรหมูอะ
อ่าอันเนี้ยใช้ได้เกลเนี่ย
ฮะ
เพราะผมต้องใช้จังหวะจากโรมมิ่งไง
อ๋อ
มันมีโรมมิ่งมันอยู่กับสจวตไงผมถึงเล่นไม่ได้อ่ะ
ไม่เกี่ยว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 เซฟอ่อนเองก็บอกก่อน
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่สวดคือใครนักบินหรือเปล่า
Ultimate ยังไม่พร้อม
ไอ้เหี้ยเงียบเลยสัส
เฮ้ยกูรู้แล้วมันเก่งเพราะอะไรมันจะกด skill หนึ่งได้เร็ว แบบว่าไม่ทันต้องหนีอย่างนี้หรอแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรอ่ะคืออันนี้กูเล่นเก่งเองอ่ะ คือถ้าเป็นเซฟเล่นก็เป็นหมูอยู่ดีอ่ะเออ
อ๋อโอเคอันนี้มึงเล่นเก่ง
เอ้าเฮ้ยป่าจนที่สุดในทีมอีกแล้วเฮ้ยป่าไก่
อ่า
ได้มันแข่งเฉย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อ้าวมันแข็ง ทำไมมันแข็งวะ
ๆแพนด้ามันแข่งเฉย
ทำไมพี่ยังฆ่ามันได้เลยพี่พี่ยังฆ่ามันได้เลย
อ๋อ combo คือยิงธรรมดา ulti ยิงธรรมดา ulti ยิงธรรมดาแล้วก็ skill หนึ่ง ขอ buff ฟ้าได้ปะ
เออ
พี่ขอ buff ฟ้าได้ปะเซฟไม่ใช้ mana
กูว่าได้กูว่าได้กูว่าได้แดงเขายังให้กูเลย
อ๋อมันไม่ตอบไปว่าได้ใช่ป่ะโอเค ไม่ได้อะมันฟันิดอะ
ไม่ใช่ buff แดงก็ให้
เออ
buff ฟ้ายังให้เลย
เฮ้ยเซฟแม่งขี้งกว่ะอย่าไปคุยกับมันเลย
ให้ทั้งฟ้าทั้งแดงอะตอนเนี้ย
เฮ้ยป่าไม่เอา
ๆแป๊บนึงนะเมื่อกี้คอนเทนต์โทรมา
buff เลยอะ ป่าไม่เอา objective เลย
ของเราถูกโจมตี
ป่าไม่ได้เลยเหรอ object อะ
เฮ้ยกูพอเล่นเป็นแล้วว่ะ
สวัสดีครับพนุวัฒน์
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เนี่ย offlane ทำให้ทีมเล่นง่ายเนี่ยเอาจริง
Skill ultimate พร้อมแล้ว
เลยแบบไม่กล้ามาเล่นกูเลยอะเห็นป่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตัดกันมันเลยเออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไร ไอ้เฮียมึงรอดได้ไงวะไอ้สัตว์ โอ้เสียดายว่ะ
ว่าไ
ป่าไม่ยอมเติมอ่ะ
อ้เนี่ยผมว่าผมต้อง ยังต้องเก็บ stack ก่อนพี่วีใจเย็น
ป่าอ่อน
เฮ้ยป่าคะแนนเท่าไหร่เนี่ย
พี่วีด้วยแหละ
เออป่าอ่อนว่ะ333 สุดคูณอีกแล้ว
พี่วี 3 3 3 3 3ตั้งหาก
39
เออ339 3บวก3บวก3ก็เป็น9อยู่ดีอ่ะเซฟจะเล่นสุดคูณอีกแล้ว
ใช่
พี่วี พี่วีป้าเองแหละ
เอา
เฮ้ยบี buff ฟ้า buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามมาเวท buff ฟ้าเรา เฮ้ยเซฟไม่เอา buff ฟ้าโอ้โหป่าขึ้นไปบนอีกแล้ว
โอ้เลนล่างสามอ่ะเอ้ยไปไหนไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเลนล่างกู
โจมตี สู่
เอามังกรเอามังกรมังกรเดี๋ยวแพ้
พอดีไปเคลียร์เคปไงเพราะว่า เคปเยอะไง
แม่งชาร์จโคตรนานเลย กูรวยก่อนเดี๋ยวกูแพ้จริง Ulti stack 3จรวด stack 2
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อ stack ครบ 1 stack ครบ5ไม่ต้องรีจรวดอ๋อ
จริงตึงจริง สวัสดีคนดูนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
Enemy has been defeated.
ที่อยากจะเติมเกมนะครับที่ปักหมุดเลยนะ
Ultimate. Double kill.
เกงในเข้าวินตอนไปโรงเรียนทำไงดีครับ
ขอขึ้นหน่อยสองตัวน่ะ
เลยครับถ้ากางเกงในเข้าวินอ่ะ
เฮ้ย มันแอบ มันเก่งแปลกๆอยู่นะ
Your team has
เหมือนต้องใช้ step ในการเล่นเยอะ ขึ้นเหรอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่แน่ใจว่ะซันสลิปอะดี
Has destroyed a tower.
งั้นผมต้องเอา ไอ้ยิ้มออกก่อนแล้วจะเอาทันสลิปมาเล่นกับพี่วีอ่ะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่พี่เอาเซฟออกเลยเพราะเซฟกากเกิน
เอา
พี่เวีย พี่เวีย ถ้าผมได้เจอพี่วีผมได้เล่นเก่งขึ้นไงแล้วทีนี้ผมได้เล่นง่ายขึ้นอ่ะ
Bloodbath.
อ่อนจัดเลยอะเซฟแบบคะแนนแบบ
ก็
คือถ้าเซฟคะแนนอันดับ5ก็คืออดอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ระดั บพลังแบบว่าทัดเทียมกับพี่วีนั่นแหละ
ถ้าเซฟ1-1กับพี่ชนะพี่ให้เล่นต่อเปล่า
งั้นผมเอาเพชรมากระทืบพี่เวียกัน
เอาใครนะ
อาหา
เอาเพชรเส้นผมไง
ใคร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แค่ 2เซฟก็แพ้เซฟหมูอะ
เพชรบ้าน
ไอลิ้นหาตังค์ไอ้สัตว์มึงจนมากนะจนกว่าเซฟนี่แบบจบเลยนะ
หาแป๊บหาแป๊บ
ในพุ่มมีหมี
เทนอยู่
หมีมันแซ่บว่ะ
Onslaught.
เฮ้ยกูนี่แม่งก็ตึงเกิน ไอ้กูเกลียดขื่อนี้ว่ะมันทำให้กูแอบยาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ขอคืนหน่อยนะเทลอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ให้มันเก่งอยู่นะเนี่ยตัวมันแอบเก่งอยู่นะ ทุกคนฝากคนละหัวใจคนละไลค์ให้หน่อยครับ Facebook หัว
สวย เฮ้ยนี่กี่ดาวอ่ะวี
อะ
ปั๊มแรงสแกน QR จ่ายได้ไหมครับไม่ได้ครับ กดครับ
เฮ้ยตัวมัน
อันนี้กี่ดาวอ่ะ20เหรอ
กู20กว่ากูว่าตัวมันแอบเก่งอยู่นะ เฮียไอ้เฮีย
Legendary.
ไอ้เฮียไม่น่าตายเลย เอ้าเซฟโดน
An ally has been defeated.
วาย เซฟ เซฟกาก
เจ๊โดนทูเองไงครับจริง
ไอเซฟโดนตูเลน solo queue คนดู
เอ้าไม่เข้าเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เหรอคุณนึกว่าเซฟค่าได้โอ้จบแล้ว
ไอเหี้ยลิ้นออกแต่เลือดหาป้ามึงไอเหี้ยมีใครรีเลือด
ไม่อยู่แล้วฮะ เทเนี่ย
โอ้โหเทนไปหน้าที่คนอื่นไปไอสัตว์ เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวมึงเจอกู มึงอ่ะมึงด่าเขาหรือมึงด่ากูเนี่ยเหมือนด่ากูเลย
<laughs>
ด่าฝั่งตรงข้ามต่างหาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เหมือนเวลากูด่าปุ๊บแบบว่าเซฟอ่อนอ่ะมึงจะไปด่าแบบเดี๋ยวมึงเจอกูอะไรแบบเหมือนจังหวะเดียวกับกูเลย อุ้ยเฮียโคตรแรง
เออว่ะเหมือนแบบ
ก็ผม
เล่นกับ
ก็เวลา
น้องนุ่นสวัสดีครับ
ผม พี่แชร์แล้วผมโดนไอ้ลูกเพจมา
พี่ลิ้นออกตัดเลือดทุกตัวอยู่แล้วเออ
ด่าแล้วผมหงุดหงิดแล้วผมก็ทนไม่ไหวก็จะด่าเขากลับไง
ไอ้อย่างนั้นมันออกตัดเลือดเพราะว่ามันถึกกันด้วย ไหว เข้าไปยังอ่ะเซฟอ่ะได้ไหมสักตัวป่ะ
ไม่ได้เซฟอ่อน
เซฟฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเหรอวะ
ตัว หนีไปหมดเลยอ่ะ
Legendary! Shut down!
กูเจ็บว่ะ
เกินไป
An enemy has been defeated!
เกินไปพี่ชาย
Double kill!
เซฟตีดักเซฟตีดัก
Enemy ultimate!
skin นี้ชื่ออะไรครับ skin
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ครับ Power Ranger อันนี้
เซฟสู้ตูเลนได้เปล่าไม่ได้นี่ฮานะเหมือนจะไม่ได้ว่ะทรงอ่ะ โอ้ไม่เสียจังหวะบินอ้าวเซฟ
An ally has been defeated.
มาล้อเมื่อกี้ ตัวเองเข้าใส่ตัวเองต่างหากอ่ะ
โอ้บังไฟกูก็เบาเกินนี่อ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
เหนื่อยแบกเซฟว่ะ
เหนื่อยหรอกเพราะว่าเราต้องช่วยกันเล่นไงถ้าไม่ช่วยเป็นไงอ่ะ
ถ้าไม่ช่วยก็เซฟยืนบอกก็ชนะอยู่ดีไม่เชื่อลองยืนดิ
เออ
มันไม่กลายเป็นทีมไม่ใช่หรอแค่อย่าเปรียบ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เป็นไง ดิ
อยากอยู่คนละฝั่งกับเซฟอะเอาปะพี่หมั่นหน้าเซฟแล้ว กูไปฆ่าพ่อแม่มึงไว้หรือไง มันด่าเซฟอะเซฟ มันด่าเซฟ อ้าวมันด่าเซฟเอาเซฟยืนนิ่งแล้วจังหวะนี้เซฟ เรื่องของมึงนี่
An ally has been defeated.
ยิงไม่ถึงวะ
An ally has been defeated.
ไม่ดีแล้ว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  โอ้ stack ไม่ไอ้เหี้ยดู stack ไม่เป็นว่ะ
รู้ว่าฝั่ง
You have defeated an
ถอยก่อนถอยก่อน
มันเล่นแบบแกล้งแกล้ง
enemy.
skill ultimate
แกล้งแบบแกล้งแบบที่กลัวอะ
พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ย กูก็อยากบังนะ ไม่เป็นไรเหลือกูไว้กันบ้านนะ
เซฟ จะแพ้แล้วเนี่ย
จะแพ้เพราะเซฟเลย
เซฟแพ้เพราะใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลืมกดแข็งเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเก็บแข็งไว้ตั้งนาน
เกมตึงอะมึง
ไอ้สัส
เกมตึงอะเนี่ย
เกิดทันเกิดทัน อุ้ยสวยอุ้ยลีน่าแม่งอย่างตึง
อย่าคลิปดิ
เห็นมาแล้วบินไปแล้วโอ้
เพนไปดิเอาเพน
อย่ามาเห็นเซฟไอ้เซฟไอ้เซฟไอ้เซฟ
เพน
ขอขึ้นหน่อยตูเวน
เอาดิอีกตัวหนึ่งเซฟอย่าไปกลัวโอ้เซฟวิ่งหนีไอ้เซฟไอ้เซ
เอา อะไร โอ้โห
ฟ ไอ้เซฟ
ก็เล่นแบบเดียวที่พี่เบอร์เล่นนั่นแหละพี่
มึงไม่เอาต่อแล้ว
วี
พี่เวอร์เกี่ยวอะไรวะ
เอาต่อก็บ้าดิ
บ้าเหี้ยอะไรมันจะตายเลยเซฟ
ไอ้อะ มิ่งเหรอวะจังหวะลมมิ่งเป็นไงวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งยังโดน เฮ้ยเห็นตูเลนปะไอเซฟมั่วไอเหี้ยชิบหายแล้ว เหี้ยกูเล่นไม่ได้นะเว้ยกูเจ็บไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ลิ้นรอ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โดนละโดนละถอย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 ละ
ไม่ดีออกไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เอ้ยบังกูดิบังกูดิบังกู เฮ้ยบังกู
มาก่อน
ไอ้เหี้ยแพ้เลยปะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เซฟโยนมึงป่าควายอะไรเซฟ
ปาวาก็ไม่แค่ ต้องเข้าไปพร้อมกันไง
โอ้ย
เข้าไปพร้อมใครจะบินไปกับมึงได้
Been defeated. Executed.
อ้าวเซฟโดนด่าคนเดียวเลยเขาด่าเซฟคนเดียวเลย
Kill.
เฮ้ยเฮ้ย
Triple kill. Shut down.
ใครเกิดเปล่าวะ
โอ้เซฟแพ้เพราะใครเซฟเกมเนี้ย
ไปโอ้โห
แพ้เพราะใคร
บอกแล้วว่าพี่
ฮะ
ก็ พี่เมย์ก็เลิกเอาผมไปอ้างได้แล้วอ่ะ
เอ้า
ก็เลิก
ว่าอะไรมันแพ้เพราะมึงเซฟมันแพ้เพราะมึงเอ้ยเกมเนี้ยมึงเลย
ไอ้เหี้ยกูอย่างรั่วเลย
แล้วผมต้องเล่นอีกรอบนึงอ่ะเพราะว่ามัน
เอา เออมันต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเอาวี
อ่ะพี่ให้เกมสุดท้ายจริงๆนะเซฟเจอกับต๋อง
ครับ
วิสาดเกมมิ่งเติมเกมถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมโคตรง่ายปลอดภัยตอบไวราคาถูกกว่าเติมเองเติมเกมในราคาพิเศษวิสาดเกมมิ่งปลอดภัยตอบไว24 ชั่วโมงวิสาดเกมมิ่งเติมเกม